คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีภาพคลิปวิดีโอที่เป็นอนาจารหรือสื่อลามกใดๆทั้งสิ้น สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็อันนี้เราก็ไม่ได้เจอกันนานนานมาก คือน่าจะ3 เดือนได้นะ คือช่วงนี้ผมแบบ คือโคตรเหนื่อยเลยแบบอยากจะเอาวันหยุดแบบไปพักผ่อนไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยว่างทำคลิปอะไรมากมาย แต่ก็มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะที่ผมก็ ได้ดูผ่านตาอยู่หลายครั้งนะแต่แบบ ก็ว่าจะทำลงอยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดูแล้วแบบ ฟินอะโอเคเลยอะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวกันเลยดีกว่าครับเริ่มเรื่องมานะครับผมอันนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศแบบว่าอยู่เหมือนชนบทต่างจังหวัดนะครับผมแล้วทีเนี้ยเราก็จะเห็นสาวน้อยคนหนึ่งนะครับกำลังนั่งอมแล้วดูดอมแล้วดูดไอติมอยู่นะครับผม สักพักก็แม่นางก็จะตะโกนเรียกนะครับซึ่งนางเอกเนี่ยก็คือนานะนะครับชื่อเขาเขาก็จะเรียกให้นานะมาหาเนื่องจากว่าเพื่อนสมัยเรียนนะครับของนานะเนี่ยเขาได้มาเยี่ยม ซึ่งก็คือพระเอกของเรื่องนี้นั่นเอง ซึ่งพระเอกเนี่ยก็คือชื่อยูซุรุนะครับผมขอเรียกเป็นพระเอกแล้วกันจะได้แบบไม่ต้องเรียกเยอะยาวๆเกิน คือพระเอกมันก็แวะมาหาไอ้เจ้านางเอกนะครับก็คือนานะเนี่ยทีเนี้ยแม่มันเห็นมันก็แบบรู้สึกโอ้ดีใจจังเลยแบบว่าเพื่อนคนนี้ของเธอเนี่ยของลูกสาวเนี่ยได้มาหารู้สึกแบบโอเคเพราะว่าช่วงนี้ผลการเรียนของนางเอกก็คือนานะเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเลยมันแย่มากเลยแล้วก็จะรบกวนให้พระเอกเนี่ยช่วยติวหนังสือให้เธออะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้นะว่าหลังจากนี้จะติวกันอีท่าไหนก็ไม่รู้ จากนั้นนะครับฉากมันก็จะตัดมาเป็นอยู่ที่เป็นห้องนั่งเล่นนะครับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยนั่งกันอย่างเงี้ยแหละก็ไม่รู้เมื่อยไม่เมื่อยก็ไม่รู้แหละ ก็มันก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับว่าประมาณว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะไปต่อมหาลัยไหนกันอะไรยังไงดีอะไรเงี้ยครับและด้วยความที่ว่านางเอกเราเนี่ยมันก็แบบว่าหัวไม่ค่อยดีเนาะมันก็เหมือนกับประมาณว่ารู้สึกว่ามันจะต้องพยายามมากขึ้นกว่านี้เหมือนกัน แล้วจังหวะนั้นเองไอ้พระเอกเรามันก็แบบอยู่ๆก็สารภาพรักอ่ะคือบอกชอบเธอนะไอ้นางเอกมันก็สตันไปนะครับประมาณหลายวิเลยแล้วก็ทีนี้ฉากมันก็จะตัดมาเป็นอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งไอ้พระเอกกับนางเอกเนี่ยมันก็กลับมาที่บ้านเนี่ยก็ เหมือนกับว่าจะเข้ามาติวหนังสือกันต่อนะครับซึ่งพอเข้ามาถึงในห้องนะครับก็ยังไม่ทันจะได้ติวหนังสือนะครับก็ดราม่าแดกแล้วครับก็เหมือนกับประมาณว่าไอ้พระเอกก็ตัดเพ้อว่ามันไม่เคยพูดความจริงหรือว่าบอกความในใจกับเธอเลยแล้วมันก็รู้สึกแบบไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ตอนที่ ไอ้นางเอกเนี่ยมันจะไปคบกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ห้องสอง ซึ่งพระเอกมันก็แบบประมาณเว่นเวอร์ว่าแบบถ้ามันไม่ได้บอกความจริงให้นางเอกรู้เนี่ยมันต้องรู้สึกเสียใจไปตลอดชีวิตแน่นอนอะไรประมาณเนี้ย พอหลังพระเอกมันบอกความในใจมันเสร็จมันก็ตัดเพ้อครับก็แบบประมาณว่าบอกเสร็จกูกลับแล้วกันกูไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วไอ้นางเอกก็ ประมาณว่าแบบเดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งไปอะไรเงี้ยคือแบบประมาณว่าแบบก็ยังมีใจอะเนาะ แล้วทีเนี้ยนางเอกมันก็บอกไปนะว่าไอ้ที่พระเอกเนี่ยมาบอกชอบมันเนี่ยมันดีใจมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็บอกเหตุผลพระเอกไปว่าไอ้ที่เพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะที่มันมา จีบมันแล้วมันจะยอมคบด้วยเนี่ยเพราะว่าไอ้คนนั้นแม่งตื้อจนไอ้นี่มันแบบมันรำคาญมันเลยอยากจะคบไปเลยอะไรเงี้ย และไอ้นานะมันก็บอกพระเอกนะว่าจริงๆมันก็ชอบพระเอกเหมือนกันคือประมาณว่าถ้าพระเอกบอกชอบมันเร็วกว่านี้มันก็คงได้คบกันไปก่อนหน้านี้แหละแต่จริงๆคือมันก็ไม่มีผลหรอกเพราะว่าสุดท้ายมันก็เนาะจะรอดูกันต่อไปครับหลังจากที่พระเอกมันก็รู้ว่านานะเนี่ยก็ชอบมันเหมือนกันก็มันก็นะก็ค่อยๆเข้าใกล้นานะนะครับเข้าใกล้เข้าใกล้เพื่อดูปฏิกิริยาว่านางจะมีการปฏิเสธอะไรหรือเปล่าเมื่อรู้ว่านางไม่ปฏิเสธครับไอ้เจ้าพระเอกมันก็รออะไรครับชาร์จเลยสิครับระหว่างพระเอกมันกำลังจะชาร์จนะครับแม่นางเอกก็เสือกเข้ามาขัดจังหวะพอดีอีกแม่งก็เลยอดเลยครับจังหวะนี้หลังจากที่แม่นางเอกเข้ามานะมันก็แค่เพื่อเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวแม่จะออกไปข้างนอกนะแล้วก็จากไปอย่างสงบซึ่งไอ้พระเอกกับนางเอกก็เลยแบบหันมามองกันเสร็จมันก็นะก็จัดกันต่อครับผมก็เริ่มบรรเลงเพลงรักกันอย่างดุดื่มนะครับซึ่งฉากอันนี้ก็ไปรอดูกันในตัวเต็มนะครับซึ่งเด็ดดวงแน่นอน
にしてもいい？
หลังจากที่เสร็จกิจด้วยกันทั้งคู่นะครับผมวันนี้ฉากมันก็ตัดมาเป็นช่วงเย็นนะครับซึ่งไอยูซุคุเนี่ยแล้วพระเอกเราเนี่ยมันก็มานั่งเพ้อดูมือถือนะครับซึ่งมือถือเนี่ยมันก็ได้ถ่ายเซลฟี่รูปตอนที่มันมีกิจกรรมกันไว้นะครับซึ่งมันดูมันก็เพ้อเจ้อของมันไปเรื่อยเปื่อยนะจากนั้นนะครับฉากมันก็จะตัดมาเป็นอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งไอ้พระเอกกับนางเอกเราเนี่ยมันก็ไปนั่งอยู่ตรงเก้าอี้นะครับก็นั่งคุยจิปาถะไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยแหละแต่ทีนี้ไอ้พระเอกเนี่ยมันมีความต้องการแบบพิสดารอยู่อย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่มันไป search ใน Google เนี่ยมันก็ไปดูพวกชุดแนวเซ็กซี่เหมือนชุดคอสเพลย์ครับเพื่อที่จะจัดมาให้เจ้านานะเนี่ยใส่นะครับเพื่อที่จะทำกิจกรรมได้อารมณ์ดีขึ้นอะไรเงี้ยจากนั้นนะครับมันก็จะกลับมากันที่ห้องนะครับซึ่งพอมาถึงปุ๊บไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ เอาชุดให้นานะใส่นะครับผมซึ่งนานะมันก็ไม่อยากจะใส่ตอนแรกแต่สุดท้ายมันก็ต้องยอมใส่เนื่องจากว่ามันก็คบกันแล้วไงพอใส่เสร็จพระเอกแม่งก็ฟิวขาดเลยครับทีนี้มันก็ใส่ยับเลยครับหลังจากที่มันใส่กันยับเสร็จนะครับผมทีนี้ฉากมันก็จะตัดมาเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งมันก็อยู่ที่โรงเรียนกันซึ่งทั้งคู่ก็น่าจะอยู่ในชั่วโมงพละกันเลยครับทีนี้ไอ้พระเอกมันก็แบบรู้สึกคิดขึ้นมาได้ว่าว่ามันยังมีอีกชุดหนึ่งที่อยากลองทีนี้มันก็เลยไปขอร้องไอ้นานานะครับว่าเดี๋ยวไปห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือห้องเก็บของเนี่ยสักหน่อยได้ไหมพอดีอยากจะลองแบบชุดพละดูซึ่งไอ้นางเอกมันก็แบบรู้สึกเขินๆอายๆเนาะแต่สุดท้ายมันก็ต้องจำใจยอมมันเนาะก็ไป ซึ่งเมื่อนางเอกมันก็เปลี่ยนเป็นชุดพละให้ปุ๊บเนี่ยไอ้ พระเอกเราก็รู้สึกแบบโอ้โหแบบขนลุกเลยครับไอ้นั่นก็ลุกด้วยทีนี้มันก็จับใส่ยับเลยครับทีนี้ ซึ่งประมาณว่าทั้งคู่นี่ก็ในความคิดก็มีแต่เรื่องการผลิตเด็กน้อยกันอย่างเดียวเลยครับในหัวคือเป็นช่วงที่แบบว่าข้าวใหม่ปลามันของทั้งคู่เลยนะครับก็ในหัวก็จะมีแต่เรื่องประมาณนี้ว่าแบบหาความสุขด้วยทางกายกันอย่างเดียวเลยจากนั้นฉากมันก็จะตัดมาเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งของช่วงเย็นนะครับซึ่งทีเนี้ยไอ้เจ้านานะเนี่ยมันก็โทรหาพระเอกด้วยอาการที่เรียกว่าน่าจะเสพติดอย่างว่าเข้าไป ก็เลยเรียกให้พระเอกมาหานะครับ ช่วงกลางคืน ซึ่งแม่ของเธอก็ไม่อยู่ เมื่อพระเอกมาถึงครับ ก็เห็นนานะในชุดนอนแบบเซ็กซี่นะครับ จริงๆมันก็คือเสื้อยืดนั่นแหละ แต่ด้วยความที่ว่าเป็นนานะใส่มันก็ทำให้เกิดอารมณ์แบบพุ่งพรวดขึ้นมาครับ ทีนี้ก็พระเอกมันก็เลยจับนานะนี่ครับทำกิจกรรมจนกระทั่งนานะนี่จะต้องแบบคลานออกจากที่นอนหลบเลยครับ แต่สุดท้ายพระเอกก็ยังดึงเธอกลับมาเพื่อซ้ำเติมต่อจนกระทั่งนานะนี่เกือบจะสลบเลยครับ ซึ่งเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวรอดูในคลิปเต็มได้นะครับ ซึ่งรหัสก็จะอยู่ในคลิปเหมือนเดิมนะครับ พยายามดูอย่ากอนะครับ แต่ถ้ากอแล้วหาไม่เจอก็อย่าหาว่าผมใส่รหัสไม่ได้ใส่หรือใส่ผิดอะไรอีกเนี่ยแหละ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับคนที่ดูจนจบนะ ส่วนคนที่กรอก็ไม่เป็นไรขอบคุณที่ดูแล้วก็กรอ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับขอบคุณครับ
じゃあお母さん行ってくるね。
いってらっしゃい。
行ってきます。
いってらっしゃい。